ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่อำเภอศรีสงครามนะคะจังหวัดนครพนมนะคะวันนี้ก็ได้เข้ามาดูร้านลูกค้าเนาะคือติดตั้งไว้ก่อนแล้วนะคะให้ดูบรรยากาศคือลูกค้าเยอะมาก ไม่ไหวอันนี้ นะคะลูกค้า ค่ะจริงๆช่างติดตั้งไว้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะลูกค้าไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่เข้ามาให้ลูกค้าสบายใจเฉยๆเนาะอยากมองหน้าลูกค้าอยากเห็นลูกค้าอยากได้พูดคุยกันแชร์ประสบการณ์กันนะคะแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆที่ควรจะรู้เกี่ยวกับการสร้างร้านล้างรถหยอดเหรียญไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาตู้ทุกอย่างเลยนะคะ
อยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่อำเภอศรีสงครามครับตำบลศรีสงครามอยู่แถวแถวโลตัสใหญ่ศรีสงครามครับข้างๆไทยฟู้ดครับ
ยังไงก็ฝากพี่น้องนะคะที่อยู่ในเขตอำเภอศรีสงครามนะคะจังหวัด
ค่ะ
นครพนม
อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กัน
นครพนมนะคะก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ